สวัสดีค่ะทุกคน พบกับมีนาบาร์เบอร์นะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้ช่างมีนาบาร์เบอร์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะช่างมีนาก็จะมาตัดทรงเปิดข้างนะคะ และก็ไล่เฟดนะคะทุกคน ส่วนข้างหลังเป็นรองทรงทุยๆนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้บล็อกเบอร์ 1.5 ในการเปิดทรงขึ้นทรงไปก่อนนะคะ และถ้าใครไม่มี 1.5 นะคะ แนะนำให้ใช้เบอร์ 1 นะคะ แล้วก็ปรับฟันให้สุดนะคะ ก็จะกลายเป็น 1.5 นะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าใครมี 1.5 แล้วนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ พอเราเปิดทรงเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้ฟันเปล่าในการไล่เฟดขึ้นไปนะคะ ฟันเปล่าเราก็จะปรับฟันนะคะ ทุกคน ปรับฟันให้สุดนะคะ แล้วก็ไล่เฟดขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ การไล่เฟดนะคะ ถ้าเราใช้ฟันเฟด2ชั้นก็จะไล่สวยและละเอียดกว่านะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็จะตั้งนะคะ มุมปากของปัตเตอร์เลียนนะคะ เฉียงออกนิดนึง แล้วก็สะบัดขึ้นไปนะคะ ส่วนตรงจอนนะคะ ที่เราจะเก็บขาวๆ ให้เราปรับฟันให้สุด แล้วก็เก็บขาวๆขึ้นไปนะคะ ส่วนตรงนี้ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้หวีใหญ่ในการเก็บ ลบนะคะ ขาวนวลกลืนนะคะ หรือเรียกกันง่ายๆ คือการระบายสีจากสีเข้มกลายเป็นอ่อน จากอ่อนกลายเป็นเข้ม โดยการใช้หวีใหญ่ในการแต่งความอ่อนความเข้ม การใช้หวีใหญ่ก็สำคัญมากๆนะคะ ถ้าใครใช้หวีใหญ่ไม่เป็นนะคะ ต้องฝึกนะคะ เวลาเราไม่มีลูกค้าหรือเราว่างๆนะคะ ก็มาจับไว้แล้วก็ฝึกไว้ เพราะหวีใหญ่ก็สำคัญในการตัดผมเหมือนกันนะคะ เพราะการจับหวีแล้วตัดผมมันก็จะดูสุภาพเรียบร้อย โอเคนะคะ ขั้นตอนนี้ก็เก็บขาวนวลกลืนนะคะ หรือแต่งสีขึ้นไปนี่เองนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็จะลบมุมเหลี่ยมนะคะ และก็เก็บนะคะ ให้เท่ากับศีรษะลูกค้าเลยค่ะ เก็บตรงขึ้นไปเลยค่ะเพื่อนๆนะ และศีรษะของลูกค้าถ้ามันบุ๋มนะคะ เราก็ใช้หวีใหญ่เนี่ยค่ะ เก็บและก็แต่งขึ้นไปอย่างนี้นะ และขั้นตอนนี้นะคะ ช่างมีนาจะกันขอบโดยการใช้ตัวกันขอบของ 5017 ในการกันขอบนะ เวลากันขอบนะคะ ให้เราใช้มุมปากซ้ายหรือขวาในการกันขอบนะคะทุกคน เวลากันขอบให้เราเน้นย้ำและก็กันซ้ำๆนะคะ แต่อยากจะให้ขอบมันเด่นชัด ชัดเจนแบบเห็นทรง เห็นขอบที่โดดเด่นและก็ดูเท่ ให้เราใช้ด้ามมีดโกนมาโกนซ้ำอีกรอบหนึ่งหรือมาเก็บตอนะคะ ที่เราเก็บไม่หมดอะมาเก็บออกให้เกลี้ยงและก็เรียบร้อยดูสะอาดนะคะทุกคนในการกันนะคะ ให้เราดึงหนังลูกค้าตึงๆนิดนึง ตอนนี้นะคะ ช่างมีนาก็จะซอยผมค่ะเพื่อนๆ ซอยเล็มปลายออกนิดนึงนะคะ เพราะลูกค้าต้องการไว้ผมข้างบนยาวนะคะ ทุกคน ผมลูกค้าเป็นผมชี้ฟูนะคะ ผมเส้นใหญ่แล้วก็มีความชี้นะคะ แนะนำในการตัดนะคะ ก็ให้ตัดเปิดข้างนะคะ เป็นรองเบอร์ 1 หรือ 2 หรือ 3 ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของลูกค้านะคะ แต่ลูกค้าท่านนี้เขาต้องการนะคะ ข้างๆสั้นๆแบบไล่เฟดขาวๆขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ช่างมีนาก็เลยจัดให้ทรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เวลาที่เราตัดผมไม่เสร็จเนี่ยค่ะ เราก็มาปัด เศษผมที่มันตกอยู่บนหน้าหรือว่าลำคอลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ ปรับออกก่อนนะคะ มันจะได้รู้สึกสบายเนาะ เวลานั่งตัดนานๆเงี้ยแบบตัดชั่วโมง2ชั่วโมงเงี้ย ช่างใหม่เงี้ยค่ะ ก็ตัดนานเงี้ย ให้เรานะคะ ใช้แปรงนะคะ ปัดเศษผมออกก่อนนะคะ ลูกค้าจะรู้สึกสบายแล้วก็นั่งได้ยาวเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็จะ ซอยในการใช้กรรไกรฟันปลานะคะ เล็มออกนิดนึงนะคะ เล็มปลายออกนิดเดียวนะคะ เพราะว่าลูกค้าต้องการไว้ผมยาวนะ โอเคค่ะ เราทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้นะคะไดร์เป่าผมและก็แปรงกลมนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะทุกคน เราก็จะมาไดดูทรงก่อนนะคะ ไดและก็แต่งทรงก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าดูทรงนะคะ ว่าตัวเองอ่ะหล่อหรือยังนะคะ หรือว่าชอบไหมนะคะ ให้เขาดูความหล่อของตัวเองก่อนออกจากร้านนะคะ เพื่อนๆ และถ้าใครนะคะเซ็ตผมให้ลูกค้านะคะ หรือดูความเรียบร้อยให้กับลูกค้านะคะ หันซ้ายหันขวานะคะ ลูกค้าก็จะมีความมั่นใจและลูกค้าจะชอบประทับใจและจะกลับมาเป็นลูกค้าประจำของเรานะคะเพื่อนๆ